เอาละครับ ก่อนรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กระผมด้วยนะครับ
面白い 試合に なるでしょうね。
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the
ス ペ ースを使う。
これ は飛び出し のタイミン グもバッチリで、
game, the better and better than anybody else.
クロスが連動 したいいカウンターでしたね。
Test me, I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
シュート。先制ゴールが決ま りました。1対0。
Now I'm spreading and getting my name out
これで 試合が動く。
シュート。
now, yeah, they hear me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and
いいのか本当に楽 し みですね。
そうですね。
coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year,
彼 の魅力はな。
振 り抜 いた。
I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing.
いや、ベリンガム。さあシュートまでいけるか。
I got a full hand and a full plan.
当然
I ain't gonna stop till I'm at the top, man.
ハット トリ ック という ことになります。
Every single drop got me feeling awesome.
現 在圧倒的 な強さ を見シュート。
I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside.
きた、追加点、バスティア。
Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight.
เอาละครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2024 ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีเหล่าแฟนเรอัลมาดริดด้วยนะ ผมก็เป็นแฟนเรอัลมาดริดเหมือนกันครับ และเมื่อคืนเนี่ยน้องจูดเขาได้ MVP อีกแล้วครับ โอ้โห มึงเก่งจริงๆฮะ ยิงไป 2 ลูกด้วยครับ นี่มันกองกลางหรือกองหน้าวะเนี่ยนะครับ และร่างนี้ก็จะเป็น Player of the Week เหมือนกันครับ ไม่แน่ก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะมีก็ได้นะ เพราะแม่งได้อีกแล้วนะครับ MVP เนี่ย และตำแหน่งของร่างนี้นะครับก็จะเป็น AMF นะ Play Style ก็จะเป็น Hole Player ครับ ตัวเติมนั่นเองครับ ส่วนตัวของผมเนี่ย Hole Player เหมาะกับการยืน AMF มากกว่านะครับ CMF มันลงลึกไปอ่ะถ้าเราเอาไปยืนเป็น AMF เนี่ยน้องก็จะได้เติมไวไง แล้วก็ในส่วนของการใช้เท้านะครับน้องจูดเป็นคนที่ถนัดทั้ง2เท้านะ แต่ว่าเท้าหลักเนี่ยเป็นเท้าขวานะครับ ส่วนการใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็ถือว่าใช้บ่อยมากๆเลยนะ ฟอร์มเป็น Underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผมชอบมากๆเลยนะ อันเนี้ยจะได้หัวตั้งบ่อยขึ้นหน่อยนะ แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็น high นะครับ ไม่เจ็บง่ายแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องถัดมานะครับก็คือสกิลติดตัวนั่นเองนะครับ สกิลก็จะมี Double Touch Flip Flap นะฮะ แล้วก็ Soft Control Rising Shot จ่ายจังหวะแรก ยิงจังหวะแรกนะครับ อุ้ยบอกสลับกันเฉยเลยจริงๆ มันต้องยิงจังหวะแรกก่อนนะ <laughs> มี Through Pass จากทะลุช่องครับ มีปั่นไซก้อย แล้วก็มี Interception เพิ่มโอกาสการสกัดนะครับ แล้วก็มี Fighting Spirit นั่นเองนะครับ แต่การ์ด Player of the Week เนี่ยมันมีเรื่องน่าเสียดายก็คือเราไม่สามารถเพิ่มสกิลให้น้องเขาได้นะครับ ถ้าอยากเพิ่มสกิลก็ต้องเล่นไอ้การ์ดที่มันแลกเอานะ แล้วก็ stat สูงสุดนะครับก็จะเป็น 99 ครับ AMF ก็ 99 CMF ก็ 99 เหมือนกันครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งนะ เอาละครับ แล้วก็มาดู stat ของเขากันดีกว่านะครับ ที่ผมต้องบอกทีหลังเนี่ยมันเรียงเป็นแถวอย่างนี้แล้วมันดูง่ายดีนะครับ การหาช่อง 82 ควบคุมบอล 91 เลี้ยงบอล 82 ครอบครองบอล 89 โคตรพริ้วแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็การส่งสั้นเนี่ย 91 แล้วก็การส่งยาวเนี่ย 81 จบสกอร์ 83 หม่งบอล 66 เล่นลูกตั้งเตะ 64 ปั่นโค้ง 70 นะครับ แล้วก็ความไวเนี่ย 85 สปีดต้น 85 Keep Cover 83 Jump 77 ความแข็งแกร่ง 83 Balance 83 Stamina 90 ครับ แล้วก็มีในเรื่องของการป้องกันด้วยนะเดี๋ยวจะมาดู stat ของเกมรับกันนะครับ การยืนเกมรับเนี่ย 74 การใช้เท้าสกัด 79 เข้าปะทะ 77 ดุดัน 84 ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ stat ต่างๆ โดยรวมเนี่ย มันโอเคมากๆครับ แต่ว่าสไตล์ของน้องเนี่ยเขาเป็น hole player ตัวเติมนะครับ แล้วก็ตัวเติมเนี่ยผมชอบตัวที่เป็น AMF มากกว่านะครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงบรรยายความรู้สึกหลังเล่นกันนะครับ ต้องบอกว่านี่มึงเป็นกองกลางหรือว่ากองหน้าวะเนี่ย เป็นสายเติมแล้วก็หาช่องเติมเนี่ยโคตรดีเลยครับ จังหวะนี้ก็จ่ายฝากให้เอโต้ครับ แล้วก็วิ่งทะลุช่องไปแล้วครับ ไม่ต้อง one-two ฮะ คือ AI มันวิ่งเติมให้เองเลยอ่ะ จ่ายทะลุช่องเข้าไปแล้วก็ยิงคมๆครับท่ากลางแขนเนี่ยสักพักเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะอัปเดตนะท่ากลางแขนของจูดเนี่ยแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโรเบโตดักบอลได้ฮะเก็บบอลได้แล้วก็จ่ายให้ซอนฮึงมินครับฝากให้มอเดตฮะแล้วก็ให้เอโต้จ่ายทะลุช่องไปแล้วครับน้องจูดวิ่งไปแล้วฮะโอ้โหแต่ว่าชนเสาฮะ เอโต้ยังเก็บได้อยู่โอ้หาช่องดีจริงๆครับแทบจะเป็นกองหน้าอีกตัวในทีมแล้วเนี่ย แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับน้องจูดขอแก้ตัวฮะเอ็มบัปเป้ให้บอลมาครับเติมมายิงเลยแล้วจบสกอร์แบบคมๆเข้าไปครับแม่แก้ตัวได้สักทีครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วยิงชนเสาไงไฮไลท์ของผมนะครับก็จะมีจังหวะแบบนี้เลยแหละเยอะหน่อยนะเพราะว่าเบลลิงแฮมเนี่ยตัวจริงเขาก็เล่นแบบสอดมาทำประตูนะฮะหาช่องมาทำประตูอะไรแบบนี้แหละครับจังหวะที่จะเลี้ยงเดี่ยวไปยิงเนี่ยจูดก็ทำได้ดีครับ double touch ไปฮะยังไงวิ่งทะลุช่องไปแล้วครับอู้แต่ยิงติดฮะโอ้โหเขาบล็อกทันครับ แม่ ยังไงเปิดเข้าไปโอ้โหไม่ได้เปิด <laughs> ศักยภาพโดยรวมของจูดในเกมเนี่ยคือเขาเก่งอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราเล่นท่าเป็นควบคุมนักบอลเก่งแบบ สามารถใช้นักบอลที่พลิ้วไหวอ่ะค่อนข้างดีเต็ม 100% เนี่ยเราก็จะใช้จูดได้เก่งยิ่งขึ้นครับจูดมันก็เก่งขึ้นไปอีกฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับมารอรับบอลนะเจอหลาดจ่ายให้ไปก่อนครับพลิกมาค่อนข้างเลี้ยงบอลโอเคครับจ่ายให้เมสซี่ฮะทะลุช่องไปให้เอโต้ดูครับดูจูดมันวิ่งฮะหาช่องไปแล้วครับยังไงโอ้โห เรียบร้อยยิงแบบปั่นไส้ก้อยฮะ กองหน้าชัดๆนะครับแล้วก็กดออกไปเลย <laughs> แล้วก็ถึงจูดนะครับเขาจะไม่มี long range shooting หรือว่า skill ยิงไกลเนี่ยแต่ว่าถ้าเราได้ยิงจริงๆได้2เนี่ยก็โอเคอยู่ครับมีความแม่นยำฮะซอนพลิกไปเจอลาจ่ายให้ชูอาเมนดี้ครับไหลให้จูดมาแล้วนิดนึงครับเรียกนิดนึงแล้วยิงเข้าไปครับเรียบร้อยฮะโอ้โห แม่มันเก่งจริงๆครับอวยโคตรๆนะตัวนี้ <laughs> แล้วก็มาเรื่องในจังหวะของเกมรับนะครับเกมรับของจูนเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันครับอันนี้ก็มาวิ่งดักแบบอัตโนมัติเลยฮะโอ้โหยืนตำแหน่งดีจริงๆครับจ่ายเปลี่ยนแกนไปครับ เอโต้ให้ซอนฮะซอนวิ่งเข้ามาแล้วจ่ายให้เอโต้ยิงเข้าไปครับโอ้โหจากการสกัดของจูนฮะถึง stat ของเกมรับนะครับจะไม่ได้ดีถึงขั้นว่าดีมากนะมันก็มีแบบมีสีเหลืองสีเขียวใช่ไหมแต่มันก็พอดักได้แหละแล้วมันก็มี skill interception นะเพิ่มการสกัดเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็มาดูจังหวะต่อเนื่องครับเขาจ่ายพลาดนะเอโต้ จ่ายให้จูดเติมไปแล้วครับ ดูเลยครับการจ่ายครับ ไม่รู้ว่าเขาดักมืดหรือว่าอะไรครับ แบ็คแฮมเปิดเข้าไป ยิงเลี่ยนๆเรียบร้อยครับ ถ้าเปิดโมงมันยากนักเนี่ยก็จ่ายแบบเลี่ยนๆไปให้เขายิงเนี่ยแหละครับ จะปั้นเกมให้เพื่อนเนี่ยจูดเขาก็ทำได้ดีครับ เพราะว่ามี skill ทอนพาจ่ายทะลุช่องเนาะมันก็จ่ายดีแหละวันนี้ครับมาดูจูดโชว์พริ้วในกรอบเขตโทษกันสักหน่อยครับแบ็คแฮมลากมาสุดเส้นเลยแล้วก็จ่ายให้คาฟูไปครับ ฝากให้เจราร์ดให้จูดมา double touch ไป ยิงด้วยซ้าย นั่นน่ะสองข้าง มึงยิงได้สองข้างอ่ะครับ คือแบบมุมไหนก็ได้อ่ะโอ้โหอวยจริง <laughs> ได้มาก็ดีใจเลย เล่นเกมนี้มาเพิ่งได้จูดอะเพิ่งกดได้จูดแบบ Player of the Week อะแล้วก็มาดูจังหวะสุดท้ายครับจ่ายทะลุช่องแบบสวยๆครับ อันนี้เขาไม่ดูครับว่าจูดดักอยู่ฮะรอเอโต้วิ่งไปก่อนครับ จ่ายไปแล้วครับ น้องจูดฮะเอโต้ทำยังไงวิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห จ่ายทะลุช่องก็ดีเหมือนกันครับ แม่สุดยอดจริงๆนะน้องจูดแล้วผมจะมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังครับ ไม่รู้ว่าใครเคยอ่านแบบข่าวอะไรอย่างนี้มานะอันเชลติครับโค้ชของเรอัลมาดริดเนี่ยเขาบอกว่าผมจะไปดูพาสปอร์ตของไอ้จูดก็คือมึงปรับตัวตอนไหนวะ แบบทุกคนในเพจมาดริดบอกไอ้จูดมันปรับตัวตอนไหนวะเนี่ยมันปรับตัวยังไงวะ <laughs> ครับมึงแบบมึงปรับตัวตอนไหนก่อน <laughs> นี่ขนาดมาแบบฤดูกาลแรกนะครับยังเล่นดีขนาดเนี้ยและอายุยังน้อยด้วยเพิ่ง20เองผมว่าเป็นตัวแบกของมาดริดเนี่ยได้ยาวๆอีกหลายปีเลยเป็น10ปีเลยนะครับถ้าน้องจูดเนี่ยเขาไม่แบบทะเลถลายไม่ติดแบบติดเที่ยวติดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบก้มหน้าก้มตาซ้อมฟุตบอลไปเหมือนรุ่นพี่อะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยแล้วสถิติก็มีออกมาแล้วนะครับฤดูกาลแรกที่ย้ายให้มาเล่นกับเรอัลมาดริดเนี่ย ผ่านไป10นัดโดยิงไป9ประตูมั้ง1แอสซิสต์นะครับจูดแอสซิสต์ไป2แล้วครับแล้วก็ยิงแบบน่าจะยิงเท่ากันแล้วแหละนะเมื่อคืนยิง2ลูกไงโอ้มันสุดยอดจริงยอมรับเลยผมนึกว่าตอนแรกมันจะแบบมาปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ย้ายมาทีมใหญ่จากดอร์ทมูลไงแบบ สุดยอดจริงว่ะ ยอม <laughs> เอาละครับและรีวิวทั้งหมดของผมเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับถ้าเราใช้จูดเป็นแบบว่าเติมมาทำประตูจริงๆเนี่ยจูดเขาจะเก่งมากๆเลยแล้วก็ถ้าเราเล่นท่าเก่งเนี่ยจูดก็จะเก่งเข้าไปอีกนะครับแล้วก็มาส่วนในเรื่องของเกมรับนะครับหรือว่าการจ่ายบอลเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยครับก็ตาม stat นะเนาะก็สีเหลืองกับสีเขียวอ่อนเนี่ย80กว่า70กว่าเนี่ยผมว่าโอเคมากๆแล้วครับเกมรับหรือว่าเกมรุกเนี่ยจังหวะนี้ก็ดักได้อีกแล้วครับเป็นไงลากไปลากไปลากไปไหน ลากยาวไปหน่อยแล้วก็ไปจ่ายครับโอ้โหวิ่งก็ คือวิ่งก็โคตรเร็วอ่ะแล้วก็การรีวิวของผมนะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอาจจะดูอวยไปสักหน่อยนะต้องขออภัยด้วยครับผมดีใจจริงๆนะกดได้จูสักทีนะฮะมีบุญได้จูร่างพิเศษสักทีนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับ